วันนี้เราจะมาลองแกะเอกสารแผนพัฒนาฉบับหนึ่งกันครับ
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเอกสารแบบนี้มักจะเต็มไปด้วยศัพท์เทคนิค อ่านแล้วแบบอืมชวนง่วงนอน
ใช่เลยค่ะ
แต่ฉบับนี้ต่างออกไปนะ นี่คือแผนพัฒนาสำนักงานวิทยาเขตปัตตานีของมอ ซึ่งสำหรับผมนะ มันเหมือนเรื่องเล่าขององค์กรภาครัฐแบบดั้งเดิมแห่งหนึ่งที่พยายามจะปฏิวัติตัวเอง
อืม
ให้กลายเป็นองค์กรที่ทันสมัยแล้วก็คล่องตัวขึ้น
ใช่เลยค่ะ และคำถามสำคัญที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ แผนที่เขียนไว้อย่างสวยหรูนี้เนี่ย เป็นพิมพ์เขียวสู่การเปลี่ยนแปลงที่ทำได้จริง หรือเป็นแค่ภาพฝันที่เต็มไปด้วยคำสวยๆ แต่ทำไม่ได้จริง
อืม
เราจะมาหาคำตอบกันจากรายละเอียดที่ซ่อนอยู่ในแผนฉบับนี้ค่ะ
เริ่มจากเป้าหมายใหญ่ที่เขาประกาศไว้เลยนะ วิสัยทัศน์ของเขาคือ บริหารด้วยนวัตกรรมและจัดการอย่างมืออาชีพ เพื่อส่งมอบคุณค่าให้กับผู้รับบริการภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ค่ะ
คำว่า นวัตกรรมกับมืออาชีพนี่ โอ้โห เป็นคำที่เราได้ยินบ่อยมาก
บ่อยมากจริงๆ เป็นในเลยว่าเราจะไม่ทำงานแบบเดิมๆอีกต่อไป
ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ท้าทายวัฒนธรรมองค์กรแบบเดิมๆอย่างมหาศาลเลย และวิสัยทัศน์นี้ก็ถูกขยายความผ่านพันธกิจ สี่ ข้อที่น่าสนใจมาก
ครับ
มีอะไรบ้างครับ ก็คือการเป็นสำนักงานอัจฉริยะ หรือ Smart Office การทำงานข้ามสายงาน การพัฒนาคนให้เป็นมืออาชีพ แล้วก็การสร้างระบบคุณภาพค่ะ
คำว่า Smart Office นี่ฟังแล้วนึกถึงหนังไซไฟเลย มันหมายถึงอะไรในทางปฏิบัติครับ คือจะมีหุ่นยนต์มาเสิร์ฟกาแฟหรือเปล่า
อาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะคะแต่แนวคิดมันคล้ายๆกับ
ครับ
Smart Home หรือบ้านอัจฉริยะนะคะ มันไม่ใช่แค่การมีอุปกรณ์ไฮเทคเต็มบ้าน
อ๋อ
แต่คือการที่อุปกรณ์เหล่านั้นทำงานประสานกันเพื่อทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้น ในที่นี้ Smart Office ก็คือการนำเทคโนโลยีและข้อมูลมาปรับกระบวนการทำงานให้ราบรื่นขึ้น
อืม
ลดขั้นตอนซ้ำซ้อนที่ไม่จำเป็นออกไป เพื่อให้บุคลากรมีเวลาไปทำงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น ไม่ใช่หมดเวลาไปกับงานเอกสาร
เข้าใจภาพเลยครับ แล้วมันก็สมเหตุสมผลนะ ที่การจะเป็น Smart Office ได้ ก็ต้องมีการทำงานข้ามสายงาน
ใช่ค่ะ
เพราะข้อมูลของแผนกหนึ่งอาจจะเป็นประโยชน์กับอีกแผนกหนึ่ง ถ้ายังทำงานแบบตัวใครตัวมันอยู่ ก็คงจะ smart ได้ยาก
ถูกต้องเลยค่ะ ทั้ง สี่ พันธกิจมันร้อยเรียงเป็นเรื่องเดียวกันหมดเลย แต่ส่วนที่ดิฉันคิดว่าน่าทึ่งจริง ๆ นะคะ คือค่านิยมขององค์กรที่เขาใช้คติพจน์ว่าประโยชน์ของเพื่อนมนุษย์เป็นกิจที่หนึ่ง
ใช่เลย ผมอ่านเจอตรงนี้แล้วต้องหยุดเลยนะ
อืม
คือเรากำลังพูดถึงสำนักงานที่เป็นหน่วยสนับสนุนนะ ไม่ใช่องค์กรเพื่อสังคมหรือหน่วยแพทย์อาสา
ค่ะ
การเอาหลักการที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาเป็นหัวใจในการทำงานของฝ่ายธุรการ การเงินหรือบุคคลเนี่ย มันทำให้เราต้องกลับมาคิดเลยว่า แล้วพวกเขาจะตีความคำนี้ในการทำงานประจำวันได้อย่างไง
ซึ่งนั่นอาจจะเป็นเหตุผลที่เขาสร้างค่านิยมที่จับต้องได้มากขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง
อ๋อ
เป็นตัวย่อว่า โอ พี ซี plus S หรือ OPEC plus S
โอ พี ซี plus S
ใช่ค่ะ มันไม่ใช่แค่ตัวอักษรเท่ๆนะ แต่มันคือเครื่องมือในการแปลงคติพจน์ที่ดูเป็นนามธรรมให้กลายเป็นการกระทำ O คือ Open Mind เปิดใจรับฟัง P คือ Participation การมีส่วนร่วม
อืมสองตัวนี้สำคัญ
ใช่ค่ะ สองตัวนี้คือหัวใจของการทำงานข้ามสายงานที่ว่าไป ส่วน C คือ Champion การมุ่งสู่ความเป็นเลิศ และ S คือ Sustainability ความยั่งยืน มันเหมือนเป็นคู่มือการปฏิบัติงานเลยว่า ถ้าอยากจะทำเพื่อประโยชน์ของส่วนรวมนะ คุณต้องเริ่มจากพฤติกรรมเหล่านี้
โอเคครับ ภาพใหญ่ดูดีมากเลย มีวิสัยทัศน์ที่ท้าทาย มีพันธกิจที่เชื่อมโยงกัน แล้วก็มีค่านิยมที่ชัดเจน แต่ความฝันที่สวยงามก็เป็นแค่ความฝันถ้าไม่มีแผนการเดินทางที่ดี
ค่ะ
แล้วพวกเขาจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง เขาวางกลยุทธ์ไว้อย่างไรบ้างครับ
เขาวางไว้ สาม ยุทธศาสตร์หลักค่ะ ซึ่งดิฉันมองว่ามันเป็นการวางลำดับความสำคัญได้ดีมาก
ครับ
คือ หนึ่ง เริ่มที่คนก่อนพัฒนาบุคลากรแบบองค์รวม สอง พอคนพร้อมก็มาปรับปรุงระบบ คือการเพิ่มประสิทธิภาพในการปฏิบัติงาน และ สาม เมื่อคนพร้อม ระบบดี ผลลัพธ์สุดท้ายคือการส่งมอบคุณค่าที่ดีที่สุดให้ผู้รับบริการ
มาเจาะที่ยุทธศาสตร์แรกกันก่อน การพัฒนาบุคลากรแบบองค์รวม ผมชอบคำนี้มากนะ เพราะเขาบอกว่ามันครอบคลุมทั้ง กาย ใจ สังคมและปัญญา
อืม
คือไม่ได้มองพนักงานเป็นแค่ฟันเฟืองในเครื่องจักร แต่มองเป็นมนุษย์จริง ๆ
ใช่ค่ะ และที่มันน่าทึ่งกว่านั้นคือ เขาไม่ได้พูดลอยๆ
เอ้าเหรอครับ
แต่วัดผลเป็นตัวชี้วัดที่ชัดเจนมาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ดิฉันไม่เคยเห็นในแผนของหน่วยงานราชการที่ไหนมาก่อนเลยนะ
ยังไงครับ
เช่น ตัวชี้วัดที่ว่าร้อยละของบุคลากรที่ไม่มีภาวะซึมเศร้า วิตกกังวลและความเครียด
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ
ค่ะ ตั้งเป้าไว้ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
วัดผลความสำเร็จขององค์กรด้วยสุขภาพจิตของพนักงาน
ใช่ค่ะ
นี่มันแนวคิดของบริษัทเทคโนโลยีในซิลิคอนแวลลีย์ชัด
ถูกต้องเลยค่ะ นี่คือการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากว่าองค์กรเข้าใจแล้วว่า ในยุคนี้ สงครามแย่งชิงคนเก่ง หรือ War for Talents มันเกิดขึ้นในทุกวงการ แม้แต่วงการราชการ
จริงด้วย
การจะรักษาคนดีๆ ไว้ได้ไม่ใช่แค่เรื่องเงินเดือน แต่คือการสร้างสภาพแวดล้อมที่ทำให้เขามีสุขภาวะที่ดี การที่พนักงานมีความสุข ไม่เครียด มันส่งผลโดยตรงต่อประสิทธิภาพและคุณภาพของงาน นี่คือการลงทุนที่ฉลาดที่สุดค่ะ
ยังมีตัวชี้วัดเรื่องค่าดัชนีมวลกายหรือ บี เอ็ม ไอ ด้วยนะ
มีด้วยค่ะ
ถึงเป้าหมายจะไม่ได้สูงมาก แต่การที่องค์กรใส่ใจสุขภาพร่างกายพนักงานขนาดนี้ก็น่าชื่นชมจริง ๆ เอาล่ะ พอคนพร้อมแล้ว ยุทธศาสตร์ที่ สอง การเพิ่มประสิทธิภาพ
ค่ะ
ที่ฟังดูเป็นศัพท์องค์กรมาก ๆ นี่แหละครับ ในทางปฏิบัติมันคือการทำอะไรบ้าง
ถ้าจะให้อธิบายง่าย ๆนะคะ มันคือการทำมาริเอะคอนโดให้กับกระบวนการทำงานค่ะ
ฮะ มาริเอะคอนโดที่สอนจัดบ้านน่ะเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ แนวคิดของมาริเอะคอนโดคือการหยิบของแต่ละชิ้นขึ้นมาแล้วถามว่า มันจุดประกายความสุขให้เราไหม หรือ spark joy
อ๋อ ครับครับ
แล้วถามว่าขั้นตอนนี้มันสร้างคุณค่าที่แท้จริงหรือเปล่า
อืม
ถ้าการเบิกปากกาหนึ่งด้ามต้องผ่านการเซ็นอนุมัติ ห้า คน
ครับ
แนวคิดแบบลีนก็จะตั้งคำถามว่าทำไมไม่เหลือแค่คนเดียว หรือทำผ่านระบบอัตโนมัติไปเลย ซึ่งในแผนนี้ตั้งเป้าจะเปลี่ยนกระบวนการทำงานสำคัญสำคัญๆให้เป็นดิจิทัลถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์และใช้ข้อมูลในการตัดสินใจแทนความรู้สึก
โอ้โห เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดมาก แสดงว่าเป้าหมายคือการโละขั้นตอนที่ไร้สาระทิ้งไป แล้วยุทธศาสตร์สุดท้ายล่ะครับ การส่งมอบคุณค่า อันนี้เขาวัดผลยังไงให้จับต้องได้
เขาวัดด้วยตัวชี้วัดที่ทะเยอทะยานมากค่ะ
ยังไงครับ
หนึ่งคือคะแนนความพึงพอใจของผู้รับบริการตั้งเป้าไว้สูงถึง สี่จุดห้า จาก ห้า คะแนนเต็ม
สูงมากนะ
สูงมากค่ะสำหรับงานบริการ และอีกตัวที่ดิฉันอ่านแล้วต้องขยี้ตาเลยคือจำนวนข้อร้องเรียน ตั้งเป้าให้เป็น ศูนย์
ศูนย์เลยเหรอครับ ไม่ใช่แค่ลดลงแต่คือศูนย์เลย
ศูนย์เลยค่ะ
ผมต้องขอแย้งหน่อยนะ เป้าหมายแบบนี้มันทำได้จริงเหรอ
อืม
หรือมันจะกลายเป็นการสร้างวัฒนธรรมที่คนทำงานกลัวการร้องเรียน จนไม่กล้าตัดสินใจเรื่องยากๆ หรือพยายามซุกปัญหาไว้ใต้พรมแทนหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ และดิฉันก็คิดเหมือนกัน ในแวบแรกว่ามันอาจจะสุดโต่งเกินไป
ใช่ไหมครับ
แต่ถ้าเรามองในอีกมุมหนึ่ง การตั้งเป้าหมายที่เป็นศูนย์ มันคือการประกาศเจตนารมณ์ที่แรงกล้าที่สุด ว่าองค์กรจะไม่ยอมรับความผิดพลาดในงานบริการอีกต่อไป
อ๋อ
มันเป็นการสร้างมาตรฐานที่สูงลิบลิ่วและบังคับให้ทุกคนต้องกลับมาทบทวนกระบวนการทำงานของตัวเองใหม่ทั้งหมด เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น แม้ในทางปฏิบัติอาจจะมีข้อร้องเรียนเกิดขึ้นบ้าง แต่การตั้งเป้าไว้ที่ศูนย์มันแสดงถึงความมุ่งมั่นที่จะเป็นเลิศอย่างแท้จริง
เข้าใจมุมมองนี้ครับ มันคือการตั้งเป้าหมายเพื่อเปลี่ยนวิธีคิดโดยสิ้นเชิง เอาล่ะ เราเห็นความฝัน เห็นแผนที่แล้ว ทีนี้มาดูเครื่องมือกันบ้าง ในแผนปฏิบัติการมีโครงการอะไรที่ดูแล้วรู้สึกว่า เออ อันนี้น่าจะช่วยให้แผนมันเกิดขึ้นจริงได้บ้างครับ
มีหลายโครงการที่น่าสนใจและเชื่อมโยงกลับไปที่ยุทธศาสตร์ได้ชัดเจนมากค่ะ อย่างโครงการอบรม Design Thinking
Design Thinking
ค่ะ ที่พูดถึงกันเยอะมากในช่วงหลัง
ครับ นี่ก็เป็นอีกคำที่ได้ยินบ่อย ช่วยอธิบายง่าย ๆ ได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ๆ มันคือการเปลี่ยนวิธีคิดในการแก้ปัญหาค่ะ
อืม
จากเดิมที่เรามักจะเริ่มจากเรามีทรัพยากรอะไร เราทำอะไรได้บ้าง ไปการเริ่มที่ผู้รับบริการของเรามีปัญหาอะไร เขารู้สึกอย่างไร แล้วค่อยย้อนกลับมาออกแบบวิธีการแก้ปัญหาที่ตอบโจทย์เขาจริง ๆ มันคือการเอาผู้ใช้เป็นศูนย์กลาง ซึ่งจำเป็นมากสำหรับการบริการ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ และก็มีโครงการที่ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพจิตโดยตรงเลย คือโครงการส่งเสริมสุขภาพกาย และคลินิกพักใจ
ใช่ค่ะ
การมีคลินิกพักใจในที่ทำงานนี่มันสุดยอดไปเลยนะ
ใช่ค่ะ และอีกโครงการที่ดิฉันชอบมากคือ โครงการอบรมการจัดการความขัดแย้งในองค์กร
อันนี้น่าสนใจ
แล้วเลือกที่จะติดอาวุธให้พนักงานรับมือกับมันอย่างสร้างสรรค์ แทนที่จะทำเป็นมองไม่เห็น แสดงถึงวุฒิภาวะขององค์กรที่สูงมาก
นอกจากโครงการพัฒนาคนแล้ว โครงการด้านเทคโนโลยีที่เป็นหัวใจสำคัญก็คือ การพัฒนาระบบ Smart Office
อืม
และการพัฒนาฐานข้อมูล One Unit to Big Data ซึ่ง สอง อันนี้น่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลยถ้าทำสำเร็จ
แน่นอนค่ะ เพราะมันคือการสร้างสมองและระบบประสาทให้กับองค์กร ทำให้ข้อมูลที่เคยกระจัดกระจายในแต่ละแผนก ถูกนำมารวมศูนย์และวิเคราะห์เพื่อใช้ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่
แผนที่ดีต้องตั้งอยู่บนความเป็นจริง ในเอกสารมีการวิเคราะห์ตัวเองหรือ SWOT analysis ด้วย
ค่ะ
ซึ่งมันเหมือนกับการส่องกระจกดูตัวเองแบบไม่หลอกตัวเองเลยนะ
ใช่ค่ะ การวิเคราะห์ SWOT มันเหมือนการถามคำถามง่ายๆ สี่ ข้อ
ครับ
คือ หนึ่ง เราเก่งเรื่องอะไร สอง เราห่วยเรื่องอะไร สาม มีโอกาสอะไรวิ่งเข้ามาหาเรา โอกาส และ สี่ มีรถไฟขบวนไหนกำลังจะพุ่งชนเรา อุปสรรค
แล้วกระจกบานนี้มันสะท้อนภาพอะไรออกมาบ้างครับ
ในด้านจุดแข็ง เขามองว่าบุคลากรมีความชำนาญเฉพาะทาง มีระบบ ไอ ที ที่ดี และวัฒนธรรมที่ยืดหยุ่น แต่สิ่งที่น่าสนใจกว่าคือการยอมรับจุดอ่อนของตัวเองแบบตรงไปตรงมามาก
อย่างเช่น
เขายอมรับว่าพนักงานกลุ่มใหญ่ซึ่งเป็นพนักงานเงินรายได้ ขาดขวัญและกำลังใจ
โอ้โห
เส้นทางความก้าวหน้าในอาชีพก็ไม่ชัดเจน แถมคนยังขาดทักษะภาษาอังกฤษและภาษามาลายูซึ่งจำเป็นมากในพื้นที่ และที่สำคัญคือฐานข้อมูลยังกระจัดกระจาย
การกล้ายอมรับว่าพนักงานไม่มีความสุขนี่เป็นเรื่องที่ต้องใช้ความกล้าหาญมากนะสำหรับองค์กรราชการ
มากค่ะ
และอุปสรรคที่ว่าเหมือนรถไฟกำลังจะพุ่งชนล่ะครับ คืออะไร
ตัวใหญ่ที่สุดเลยคืองบประมาณสนับสนุนจากภาครัฐที่ลดลงเรื่อยๆ ค่ะ
อืม อันนี้เป็นกันทั่ว
ใช่ค่ะ เป็นแนวโน้มทั่วประเทศ แล้วก็มีการแข่งขันที่สูงขึ้นจากมหาวิทยาลัยอื่น และเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงเร็วมากจนอาจตามไม่ทัน
พอเห็นการวิเคราะห์ตัวเองแบบนี้แล้ว มันทำให้แผนทั้งหมดดูมีความหมายขึ้นมาทันทีเลยนะ
ถูกต้องค่ะ มันแสดงให้เห็นว่าแผนพัฒนานี้ไม่ใช่แค่การนั่งเทียนเขียนเป้าหมายสวยๆ ในห้องประชุม
ครับ
แต่มันคือการวางกลยุทธ์เพื่อรับมือกับความเป็นจริงที่โหดร้าย เขารู้ว่างบจะโดนตัด ซึ่งเป็นอุปสรรค เขาก็เลยมีแผนจะหารายได้จากทรัพย์สินที่มีอยู่
อ่าฮะ
เขารู้ว่าพนักงานหมดไฟ ซึ่งเป็นจุดอ่อน เขาก็เลยมีโครงการคลินิกพักใจ และสร้างเส้นทางความก้าวหน้า นี่คือการวางแผนที่ผ่านการคิดวิเคราะห์มาอย่างดี ว่าเรารู้อยู่ตรงไหน มีปัญหาอะไร และจะใช้จุดแข็งที่เรามีคว้าโอกาสและรับมือกับอุปสรรคได้อย่างไร
สรุปแล้วนะครับ จากการที่เราเจาะลึกกันมาทั้งหมด ผมว่านี่ไม่ใช่แค่แผนงานของหน่วยงานธุรการทั่วไปนะ
ค่ะ
แต่มันคือพิมพ์เขียวของการปฏิรูปองค์กรสายสนับสนุน ให้เปลี่ยนจากบทบาทเดิมๆที่ถูกมองเป็นแค่ back office มาเป็น strategic partner หรือพันธมิตรที่ช่วยขับเคลื่อนภารกิจหลักของมหาวิทยาลัย
เป้าหมายคือการเป็น Smart Office ที่ทำงานด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ แต่ในขณะเดียวกันก็เป็น Human Office ที่พนักงานมีความสุขทั้งกายและใจ มีสมดุลในชีวิต และรู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่า
อืม
ซึ่งความท้าทายที่แท้จริงที่รออยู่ข้างหน้าก็คือการสร้างสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้
สมดุลระหว่างประสิทธิภาพที่ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยี ซึ่งอาจจะดูเย็นชาและเป็นระบบ
ใช่ค่ะ
กับการพัฒนาคนที่เน้นความรู้สึกนึกคิดและความเป็นมนุษย์
ใช่ค่ะ ถ้าพวกเขาสามารถผสานสองสิ่งนี้เข้าด้วยกันได้จริง มันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนซอฟต์แวร์หรือปรับโครงสร้าง แต่เป็นการยกระดับจิตวิญญาณขององค์กรเลยทีเดียว
และนั่นก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายให้เราได้กลับไปขบคิดกันต่อครับ
ค่ะ
แถมมีมุ่งเน้นที่หน่วยงานสายสนับสนุน หรือทีมงานเบื้องหลัง แต่ถ้าทีมเบื้องหลังนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีความสุขมากขึ้น มันจะส่งผลกระทบต่อภารกิจหลักของมหาวิทยาลัย ซึ่งก็คือคุณภาพการเรียนการสอนของนักศึกษา และงานวิจัยของคณาจารย์ได้อย่างไร หรือพูดง่ายๆก็คือ ทีม support ที่ดีขึ้น จะสร้างบัณฑิตและผลงานวิจัยที่ดีขึ้นได้จริงหรือไม่